โอเค ข้อสองนะคะ เขาบอกว่าป้ามีน้ำเชื่อม เก้าส่วนสิบ ของขวดใช่ปะ อ่า แล้วเขาบอกอะไรต่อนะ หลังจากที่ใช้น้ำเชื่อม ไปแล้วเหลือเท่าไหร่คะ เก้า เอ่อ หนึ่งส่วนสิบ ของขวดใช่ไหม อ่ะ ก็เหลือ หนึ่งส่วนสิบ ของขวดนะ หนึ่งส่วนสี่ ของขวด เขาถามว่าป้าใช้น้ำเชื่อม เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของขวดถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราต้องมาเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะ ป้ามีน้ำเชื่อม เก้าส่วนสิบ ของขวดหมายความว่าอะไร คือหนึ่งขวดของเราอ่ะ หนึ่งขวดของเรานะ ต้องแบ่งออกเป็นกี่ส่วน หนึ่งขวดของเราต้องแบ่งออกเป็น สิบ ส่วนนะ เดี๋ยวครูนุ๊กสอนตรงนี้เนาะ วิธีคิดนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ แป๊บนึงนะ ชึบ แบบนี้นะคะ อ่ะ ดูนะ อ้อ เดี๋ยวครูนุ๊กเขียนตรงนี้ให้ก่อนเนาะ โจทย์ถามว่าอะไร สีอะไรเอ่ย ก็คือสีนี้ใช่ไหม อ่ะ โจทย์ถามว่าอะไรหนูก็โจทย์ใส่ในนี้เนาะ ต่อไปโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ก็คือป้ามีน้ำเชื่อม เก้าส่วนสิบ ของขวด เขียนตรงนี้ แล้วก็เหลืออีก หนึ่งส่วนสี่ ของขวด เขียนตรงนี้นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาวาดรูปกันก่อน ป้ามีน้ำเชื่อม เก้าส่วนสิบ ของขวด เนาะ อ่ะ ถ้าสมมติว่าครูนุ๊กวาดแบบนี้นะ แบบนี้ แสดงว่าครูนุ๊กเนี่ยมีน้ำเชื่อมเต็มขวดเลยไหม เต็มขวดเลยเนาะ คือหนึ่งขวดถูกไหมคะ แต่ข้อนี้เขามีเท่าไหร่เอ่ย มี เก้าส่วนสิบ ใช่ไหม อ่า เก้าส่วนสิบ เพราะฉะนั้นครูนุ๊กต้องแบ่งน้ำเชื่อมเนี่ยออกเป็นสิบ สิบส่วน แต่ว่าระบายแค่ เก้า ส่วนเนาะ อ่า เดี๋ยวครูนุ๊กใช้สีฟ้านะ อ่า โอเค สีนี้นะคะ เก้า ส่วนแบบนี้เนาะ มีน้ำเชื่อมอยู่ ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากเทน้ำเชื่อมไปแล้วเหลือ หนึ่งส่วนสี่ ของขวด หลังจากเทไปแล้วนะ เทไปละ หลังจากเทไปแล้วเนี่ย เหลืออยู่ หนึ่งส่วนสี่ ของขวด อ่า หนึ่งส่วนสี่ ของขวดก็ประมาณนี้ละกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครูนุ๊กแค่ประมาณเฉยๆนะ ประมาณนี้ หนึ่งส่วนสี่ ของขวด อันนี้คือเหลือนะ เหลือ หนึ่งส่วนสี่ ของขวดใช่ไหมคะ อ่ะ ที่เหลือเนี่ยครูนุ๊กให้เป็นสีนี่มาทับซ้อนกันแบบนี้นะ เอาเป็นสีนี้แล้วกัน อันนี้คือเหลือนะ เหลือคือ หนึ่งส่วนสี่ ของขวด เขาถามว่าอะไรเอ่ย ป้าใช้น้ำเชื่อมเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ตรงไหนคือส่วนที่ป้าใช้น้ำเชื่อม ตรงไหน ตรง นี้ถูกไหม ส่วนตรงนี้คือส่วนที่ป้าเขาใช้ถูกปะเพราะว่าสีม่วงเนี่ย คือส่วนที่เหลืออันนี้ก็คือส่วนที่ใช้ ถูกไหมเขาถามว่าตรงเนี้ยใช้ไปเท่าไหร่ ถูกไหมคะ วิธีการทำนะก็คือเรารู้ไงทั้งหมดตรงเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยคือเก้าส่วนสิบถูกไหมอ่ะทั้งหมดตรงนี้ คือเก้าส่วนสิบก็ตอนแรกที่มีตรงนี้เลยเนาะ อ่ะคือเก้าส่วนสิบนะ อ่ะก็เขียนไปเก้าส่วนสิบแบบนี้ เก้าส่วนสิบ แล้วเราก็ต้องการจะรู้ตรงที่ใช้เท่าไหร่ใช่ไหมเราก็ต้องลบอันที่เหลือเท่าไหร่ไปถูกปะก็คือลบส่วนนี้ไป ชึบตรงนี้ไป เราก็จะเหลือแค่ ตรงนี้ถูกไหม เหลือแค่ส่วนตรงนี้ถูกปะเราก็จะได้คำตอบมาละ ว่าเขาใช้น้ำเชื่อมไปเท่าไหร่ ไม่งงนะ เอาใหม่นะคะ ก็คือตอนแรกเขามีน้ำเชื่อมอยู่เท่านี้เลย เก้าส่วนสิบตรงนี้เลย โอเคไหม ทีนี้ เขาเนี่ยเหลือเท่านี้เหลือน้ำเท่านี้ น้ำเชื่อมเท่านี้ ใช้ไปเท่าไหร่ถูกปะเราก็ต้องลบตรงนี้ทิ้งออกไปเราจะได้มีตรงนี้เหลืออยู่ไง โอเคเนาะ อ่ะ วิธีคิดทำยังไงได้คำตอบเท่าไหร่ เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนถูกไหม อ่ะลบกับหนึ่งส่วนสี่แบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะก็ท่องแม่สิบกับแม่สี่ใช่ไหมสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ลองดูนะต่อไปแม่สิบเนาะสิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ ทีนี้เด็กๆจะเห็นนะเราว่าเราเนี่ยสามารถทำเป็นส่วนยี่สิบได้ถูกไหมอันนี้เคยเรียนกันแล้วเนาะโอเคนะคะ ทำเป็นส่วนยี่สิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคูณอะไรเอ่ย คูณสองถูกไหม ตรงนี้คูณอะไร คูณห้าใช่ไหมทำให้ส่วนเป็นยี่สิบ โอเคเนาะ ตัวแรกก็จะได้เป็นสิบแปดส่วนยี่สิบใช่ไหมคะลบกับห้าส่วนยี่สิบแบบนี้เนาะ เราก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย สิบสามส่วนยี่สิบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็คือเราใช้น้ำไปน้ำเชื่อมไปสิบสามส่วนยี่สิบเนาะ อ่ะก็ตอบเลยนะว่า ป้าใช้น้ำเชื่อม ป้า ใช้ น้ำเชื่อม สิบสามส่วนยี่สิบ ของ ขวดนะคะ โอเคเข้าใจเนาะ